พาไปดูเรื่องราวดีๆ เพราะว่าล่าสุดนะคะสองซีรีส์ของประเทศไทยได้เข้าชิงรางวัลในเวทีระดับเอเชียด้วยนะคะ นั่นก็คือเรื่องเด็กใหม่ สอง แล้วก็ฉลาดเกมโกง ซึ่ง สอง เรื่องนี้นะคะฉายแล้วบน Netflix นะคะ สามารถรับชมได้ เดี๋ยวเขาจะไปลุ้นรางวัลใหญ่ก็คือ Asia Contents Award สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งจะประกาศผล เจ็ด ตุลาคมนี้แล้ว เรา สอง เรื่องนี้ติดอันดับเข้าชิงนะคะ จะได้รางวัลไหม เดี๋ยวโอพาไปดูกันก่อนว่า สอง เรื่องนี้มีเรื่องราวเป็นยังไง ไปดูกันก่อนนะสำหรับเรื่องแรกเด็กใหม่ สอง Girl from Nowhere ไอ้นำแสดงโดยน้องชิชาคนเดิม คนเดียวกับภาคก่อนนะคะ แต่ว่าเพิ่มเติมคือตัวละครใหม่มากมาย รวมทั้งมีตัวละครลับโผล่มาในเรื่องนี้ด้วย อารมณ์เหมือนเป็นแนนโนสองคนเลยอะฮะ ซึ่งเรื่องราวของแนนโนนะคะ ก็เป็นเรื่องราวเหมือนเดิมของเด็กสาวคนหนึ่งที่มีความลึกลับมากๆ คือแนนโนเนี่ยยังไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นใครกันแน่ มาจากไหน ถูกไหมบางคนบอกว่าเธอเนี่ยเหมือนเป็นยมทูตเลย เพราะทุกครั้งที่เธอปรากฏกายขึ้นมา เธอเหมือนจะสามารถดึงเอาความลึกลับ เอาความริษยา เอาความชั่วร้าย เอากิเลสของมนุษย์ออกมาได้หมดเลย แล้วก็ลงโทษคนชั่วอย่างสาสมนะฮะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่คนมองอะเนาะ ซึ่งแค่ อี พี แรก อี พี เนี้ยเปิดตัวมาแสดงคู่กับน้องเจมส์น้องเจมส์จะมี่เจมส์นะคะ คือในเรื่องราวเนี้ยมันก็จะเป็นการตีแผ่สะท้อนเสียดสีประเด็นสังคมที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนี่แหละ อย่างเรื่องท้องไม่พร้อม ผู้หญิงทำไมต้องรับผิดชอบอยู่ฝ่ายเดียวด้วยอะอันเนี้ยคือเรื่องราวใน อี พี แรก ก็เป็นน้องชิชากับน้องเจมส์นี่แหละเขาแสดงคู่กันสำหรับภาคนี้มันมีฉากเด็ดที่ต่อเนื่องมาจากภาคก่อนนะคะ นั่นคือฉากเต้นในตำนาน เออ ภาพนี้นะคะคือเธอเนี่ยแนนโนเนี่ยวาดลีลาลวดลายการเต้นอยู่หน้าเสาธง ซึ่งกลายเป็นฉากการเต้นในตำนานไปแล้ว เพลงติดหูมาก ชื่อเพลงว่า La Femme Resort โอ้อ่านผิดขออภัยนะคะ ไม่น่าจะใช่ภาษาอังกฤษเนาะ ในภาคสองเนี้ยก็มีการเต้นเหมือนกัน ซึ่งจะเต้นคู่ใคร เต้นคู่ตัวละครลับ โอ้อุบไว้ก่อน คุณผู้ชมไปติดตามดูได้นะคะ เรื่องนี้เนี่ยสนุกเพราะว่าได้ผู้กำกับมือฉมังอยู่หลายคนนะ อย่างหนึ่งคนที่โอรู้จักแล้วก็ชอบผลงานของเขามากๆ ก็คือพี่เอสคมกิตติวิมล พี่เขาเนี่ยกำกับผลงานไว้ตั้งแต่แฟนฉัน เพื่อนสนิท สายลับจับบ้านเล็ก หรือจะเป็นอีกคนนึง อันนี้มาแนวของผีบ้าง หนังผีก็คือคุณปวีณภูริจิตปัญญานะคะ ก็กำกับ Ghost Lab ฉีกกฎทดลองผี สี่แพร่ง ห้าแพร่ง รัก เจ็ด ปีดี เจ็ดหน ถือว่าเป็นเบอร์ใหญ่ๆของ จี ดี เอช ทั้งนั้นเลยนะคะ เด็กใหม่ สอง เนี่ยเข้าชิงด้วยกันทั้งหมด สาม รางวัลคุณผู้ชมคะ มี Best Creative สุดยอดความคิดสร้างสรรค์ Best ASEAN ที วี Series ที วี Series ยอดเยี่ยมแห่งเอเชีย และ Best โอ ที ที Original ก็คือซีรีส์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมค่ะ ใครอยากจะติดตามก็เข้าไปดูกันได้เนาะใน Netflix นะคะสำหรับเด็กใหม่ สอง นะคะ ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือฉลาดเกมโกง อันนี้เป็นเวอร์ชั่นซีรีส์นะคะ แต่ว่าทำมาจากเวอร์ชั่นภาพยนตร์แหละ ดัดแปลงมา ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเกิดหลายคนได้ติดตามกันมาจะรู้ว่าฉลาดเกมโกงเคยทำเป็นภาพยนตร์มาแล้ว ซึ่งอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนนักแสดงใหม่ยกชุดเลย ซึ่งในผลงานภาพยนตร์เนี่ยก็ทำเอาไว้อย่างดีเยี่ยมโด่งดังไปไกลถึงต่างประเทศ มาในฉบับซีรีส์นี่ก็มันไม่แพ้กัน ต้องบอกว่า จี ดี เอ็กซ์ ก็ส่งต่อความสนุกครั้งใหญ่ ฉลาดเกมโกงซีรีส์นี้ก็เป็นทีมนักแสดงหน้าใหม่หมดนะคะ แต่หลายคนก็คุ้นหน้าอยู่แล้ว เพราะว่านี่ไม่ใช่ใคร สามีทิพย์ของทุกคนนะคะ <laughs> น้องเจ้านาย เรื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตีแผ่ในเรื่องของธุรกิจสีเทาในแวดวงการศึกษาเนาะ ถ้าหลายคนติดตามก็จะรู้ก็คือเรื่องของธุรกิจรับจ้างสอบแทนของเด็กกลุ่มหนึ่งที่ฉลาดแต่ใช้ความฉลาดไปในทางที่ผิด ซึ่งมันก็จะไปขยายประเด็นจากเวอร์ชั่นภาพยนตร์ให้มีความละเอียด แล้วก็มีหลายแง่มุมมากขึ้น หลายมิติมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดราม่าในครอบครัว เรื่องของความรักความแค้น ไปติดตามกันได้ในเรื่องของฉลาดเกมโกงนี้นะคะ ผู้กำกับรุ่นใหม่เขาบอกว่าเคยฝากผลงานเอาไว้ใน Project S The Series นะคะ ตอน เอส โอ เอส Sketch ซึมซ่า คือคุณพัฒน์บุญนิธิพัฒน์ค่ะค่ะ นักแสดงนำก็โอ้พูดไปแล้วเนาะ มีน้องจูเน่ มีน้องเจ้านาย แล้วก็มีน้องไอซ์พาริส แล้วก็น้องนาน่าค่ะ เข้าชิง สอง รางวัลด้วยกันนะคะ คือ Best ASEAN ที วี Series ที วี Series ยอดเยี่ยมแห่งเอเชีย และ Creative Beyond Border สร้างสรรค์เหนือขอบเขตพรมแดนประเทศวัฒนธรรม ทีนี้มาดูนะคะว่าแล้วในบรรดาคู่แข่งของ สอง เรื่องนี้มีใครเด่นๆ และเข้าชิงบ้าง อ่ะ มาดูกันนะคะคุณผู้ชม Best ASEAN ที วี Series นะคะ คุ้นไหม อันนี้ก็จะมีฉลาดเกมโกงจากไทยใช่ไหมฮะ แล้วก็มีของไทยอีกเด็กใหม่สองอ่ะ อันนี้ก็เข้าชิงเหมือนกันในในเขาเรียกว่าอะไรในรางวัลเดียวเนาะของไทยเข้าชิง สอง อันเลย แล้วก็มีอันขวาเห็นไหมวินเซนโซทนายมาเฟียก็เข้าชิงด้วยนะคะ ไปดูอีกหนึ่งอันมีอีกใช่ไหมอ่ะ Best Creative สุดยอดความคิดสร้างสรรค์นะคะ ผลงานเด่นๆ ก็มี Alice in Borderland อันนี้หมายถึงที่โอรู้จักนะคะ เข้าชิงด้วย แล้วก็มีเด็กใหม่ สอง รวมทั้งวินเซนโซทนายมาเฟียอีกนะคะ Best โอ ที ที Original ก็คือซีรีส์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมนะคะ ที่โอรู้จักนะก็มีเด็กใหม่ สอง มี Alice in Borderland มี The Long Night ความจริงที่หลับไหล อันนี้เป็นผลงานจากจีนนะคะ Move to Heaven จากเกาหลีใต้ Ray จากอินเดีย แล้วก็นี่ Sweet Home จากเกาหลีใต้เหมือนกัน ฉายทาง Netflix ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมรู้สึกว่าเอออยากติดตามอยากให้กำลังใจนะคะลุ้นว่าเขาจะได้รับรางวัลเมื่อไหร่ ประกาศผลรางวัลนะคะ เจ็ด ตุลาคมนี้ก็รอลุ้นกันได้ แต่หลายคนที่ยังไม่เคยดูก็ไปติดตามผลงาน ไปสนับสนุนให้กำลังใจทีมซีรีส์น้ำดีได้บน Netflix นะคะ ฉายแล้ววันนี้ค่ะ